ศาสตร์ทั้งรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะมากมาย วันวันหนึ่งร้องนักการเมืองร้องคนนั้นร้องคนนี้มึงร้องคนอื่นเขาไปทั่ว มึงมีความรู้ดีหมดอะนะเขาเรียกว่าอาชีพรับจ้างร้องเรียนหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นใครจะไปกลั่นแกล้งมึงศรีสุวรรณนะถ้าถามถ้าถามผมส่วนตัวนะผมไม่เชื่อใครจะไปกล้ากลั่นแกล้งมึงคนอย่างมึงเขี้ยวจะตายห่ามึงร้องทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกใครจะไปกลั่นแกล้งมึงถ้าสมมติตำรวจกลั่นแกล้งมึงอธิบดีกลั่นแกล้งมึงนะถ้ามึงแน่จริงนะแล้วมึงคิดว่ามึงไม่ทำผิดนะมึงต้องฟ้องตำรวจมึงต้องฟ้องอธิบดีเลยฟ้องหมดเลยมึงกล้าไหมล่ะเออถ้ามึงกล้าเนี่ยกูจะเชื่อว่ามึงเนี่ยถูกกลั่นแกล้งแต่เขาจับมึงได้คาหนังคาเขาเนี่ยนะถ้ามึงคิดว่าตำรวจกลั่นแกล้งมึงปปทกลั่นแกล้งมึงเอ่อปปชกลั่นแกล้งมึงมึงแน่จริงมึงฟ้องเลยเนี่ยมึงกล้าไหมล่ะศรีสุวรรณนะแต่ถ้าถามผลส่วนตัวผมไม่คิด